ที่ผมได้ทำการวิเคราะห์ time frame week ว่า week เป็นขาลงขา buy ใกล้หมดอายุนะครับผม time frame day ที่ขึ้นมานะครับขึ้นมาถึงเวลาที่จะใกล้สิ้นสุดขาขึ้นของ time frame day นะครับและ time frame H4 นะครับเป็นขาขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถเคลียร์ wave แล้วด้วยนะครับราคาขึ้นมาทำเคลียร์ wave 1 2นะครับทำเคลียร์ wave หมดแล้วนะครับก็คือ 3 4 5นะครับอธิบายนิดนึงนะฮะ wave เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนที่ประมาณ1ถึง5นะครับผมและการเคลื่อนที่เนี่ยมันเป็นการนับ swing high กับ swing low นะครับเผื่อคนใหม่ไม่เข้าใจนะครับผมมันเป็นการเคลื่อนที่ของกฎทฤษฎีของเขานะครับผมทีนี้เนี่ย ด้วยการที่จะให้เข้าใจง่ายมากที่สุดนะครับผมจะบอกสรุปแบบนี้เลยกันนะครับคือว่าทองคำเนี่ยนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับได้ทำการวิ่งไปหาตำแหน่งที่ควรจบตำแหน่งนั้น และเวลามันวิ่งจบตำแหน่งนะครับมันจะใช้คำว่าสิ้นสุดตำแหน่งในระยะช่วงนั้นเลยนะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่ากราฟที่เรามองอยู่ตั้งแต่เดือนที่แล้วเราวิเคราะห์ขาขึ้นใช่ไหมครับใน time frame H4 ครับมันได้สิ้นสุดหรือว่าได้จบลงเรียบร้อยแล้ว จะเข้าใจคำนี้ใช่ไหมก็คือจบของ time frame H4 นะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ใน time frame H1 ครับใน time frame H1 ตรงนี้นะฮะสิ่งที่เรากำลังค้นหาคำตอบก็คือว่า time frame H1 ตอนนี้มันยังจะขึ้นอีกไหมถ้ายังไม่ขึ้นเราจะเชื่อตลาดเลยว่าโอเค สิ่งที่เราวิเคราะห์มามันได้เริ่มบ่งบอกแล้วว่าในอนาคตทองคำจะเกิดการกลับตัวลงแล้วเราจะจับตาเฝ้ารอจังหวะ short ลงไป สิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ถ้าคุณอยากจะ short ยาวๆนะครับผมแน่นอนว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยราคาลงมาเนี่ยผมมองว่าราคาลงมาติดบริเวณ low นี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยอนาคตจะสร้างรูปแบบเป็น head and shoulder นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จัก pattern นี้นะครับ ลองไป search ดูได้นะครับ เขียนว่า head and shoulder pattern นะครับหรือ pattern head and shoulder หน้าตาของ pattern head and shoulder นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับผมเผื่อมือใหม่เข้ามาแล้วไม่เห็นภาพนะครับ ดูตัวอย่างดีๆนะแป๊บนึงนะฮะขอหาตัวอย่างก่อนคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะอันนี้คือถ้าเกิดดู H1 จะเห็นชัดกว่านี้เนาะอ่ะดูดีๆนะฮะอันนี้คือไหล่ซ้ายอันนี้คือหัวนะครับ แล้วก็ไหล่ขวานะครับทำไหล่ขวาจบปุ๊บทะลุได้นะครับ ปรับตัวเป็นขาลงเลย เห็นใช่ไหมฮะนี่คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับจะจับตาเฝ้าให้ราคากราฟทองคำเนี่ยวิ่งแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมัน confirm ไม่ต้องกลัวตกรถครับ ยังไงเดี๋ยวราคามันทำ retest ทำ swing high มันทำให้คุณได้เข้าราคาดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหากคุณเข้าใจพฤติกรรมของทองคำตรงนี้แล้วนะครับพิมพ์ว่าเข้าใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการลงนะครับหรือว่าขาลงที่คุณจะเล่นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับว่าในอนาคตคุณจะตกรถมันมีจุดให้คุณเข้าอยู่แล้วครับ เพียงแค่วันนี้นะฮะรอให้จังหวะแรกเขาทำงานไปก่อนนะครับคือจังหวะแรกตรงนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่านักเทรดอย่างเราเนี่ยนะครับอาจจะต้องค้นหาจุดเข้าค่อนข้างละเอียด ถามว่าวันนี้ถ้าเราหาจุดเข้าไม่เจอ วันต่อมายังมีไหมครับ วันมะรืนยังมีไหมครับ สัปดาห์หน้ายังมีไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดไม่ได้หนีไปไหนครับเดี๋ยวตลาดเนี่ยตามทฤษฎีแล้วนะฮะราคาต้องวนกลับมาให้เราทำการเข้าเทรดเหมือนเดิม เข้าใจเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทองคำณตอนนี้นะครับผมณตอนนี้นะฮะหาขาลงคำ คำแนะนำของผมนะครับถ้าคุณอยากเล่นระยะยาว จงรอให้ราคาสร้างรูปแบบ ซึ่งการสร้างรูปแบบแน่นอนครับ 1-2 สัปดาห์โอเคนะขาลงนะขาลงให้สร้างรูปแบบประมาณนี้ก่อนประมาณ 1-2 สัปดาห์ถึงจะเห็นได้ แต่ถ้าเกิดว่าขาลงอยากจะเล่นแบบช็อตสั้นๆช็อตสั้นๆ ให้ขาลงเนี่ยไปดู time frame H1 ก่อนไปดู H1 ก่อนว่า H1 เนี่ยเจออุปสรรคอะไรไหมด้านล่างนะครับผมด้านล่างครับอุปสรรคที่ขาลงกำลังเจออยู่ครับตอนนี้นะฮะขาลงเนี่ยขา sell แล้วกันนะใช้คำนี้แล้วกันขา sell เนี่ยอยู่ในช่วงของ low เดิมครับก็คือ low ที่ประมาณตอนเช้าวันนี้หรือว่าตอนเที่ยงวันนี้นะครับที่ราคาดีดขึ้นไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเข้ามาเข้า sell ในราคาที่ตอนเช้ามันเพิ่งดีดขึ้นไป มันถือว่าเป็นราคาดีไหมฮะคำตอบก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหมฮะถ้าเกิด sell ตรงนี้โอ้โห sell ตรงนี้มันเป็นจุดของตอนเช้าที่คนเขาซื้อทำกำไรกันประมาณ1,000 จุดนะครับถ้าเกิดว่าเรา sell ปุ๊บแล้วราคามันเด้งขึ้นก็อันตรายถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำของฝั่ง sell นะครับสำหรับคนที่มีไม้ตรงนี้นะครับเชียร์เหมือนกันนะถือได้นะครับแต่ปิดกำไรด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณเจอขา buy งัดขึ้นไปนะครับที่ผมได้แนะนำคนขา buy ไปนะครับถ้าเกิดว่าขา buy เขาสามารถ buy ขึ้นไปได้นะครับขา buy ก็จะกำไรขา buy ก็จะกลับมาชนะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยขา sell กับขา buy เนี่ยนะครับผมขา sell ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาขา sell อาจจะต้องรอในอนาคตขา sell ต้องรอให้แรง sell เนี่ยนะครับผมแข็งแรงนะครับแรง buy ต้องอ่อนแอนะครับและแรง sell เนี่ยจะต้องลงมาหา low นี้ก่อนลงมาหา low นี้ก่อนประมาณ 1976 77 บริเวณ low นี้นะครับและขา sell จะต้องรอให้ราคากลับ retest ขึ้นไปบน high ก่อนเพื่อที่อะไรครับเพื่อได้ราคาที่ดีแล้วค่อย sell ลงมาใหม่แบบนี้ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปอาศัยเล่นจังหวะแรกนะครับเราอาจจะเจอตลาดผันผวนนะครับแบบสวิงแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือคำแนะนำนะครับจากประสบการณ์ที่เจอมานะครับในส่วนของสวิงแรกเวลามันลงมาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเล่นเต็มๆนะครับรอให้มันทำรอบหนึ่งนะครับเหมือนเมื่อวันศุกร์นะครับที่มันทำเป็นรอบเนาะเนี่ยอันนี้คือเวลาเล่นขา sell เนี่ยทำเป็นรอบเวลาขึ้นให้จบก่อนอาจจะใช้เวลานานแต่มันได้อยู่แล้วนะครับเพียงแค่รอให้เป็นเนาะตามนี้นะครับสำหรับขา sell นะเข้าใจหรือยังครับสำหรับขา sell นะครับก็คือสรุปเลยนะครับขา sell เนี่ยคือต้องรอก่อนยังรีบไม่ได้ต้องรอก่อนนะครับผมต่อไปขา buy นะครับขา buy นะครับตอนนี้นะครับขา buy คือมีคำแนะนำที่ผมแนะนำไปคือ 2 จังหวะนะครับจังหวะแรกคือสามารถเข้าออเดอร์ได้ถูกไหมนะครับจังหวะที่ 2 คือรอแบบนี้ครับจังหวะ 2 รอเป็นลักษณะ W แบบนี้ก่อนนะครับก็คือยกตัวอย่างนะครับจังหวะที่ 2 ถ้าหากว่าราคาขึ้นไปแบบนี้ให้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับคือทำเป็น W แบบนี้นะครับแล้ว อาจจะต้องรอให้ราคาเนี่ยทะลุตัว เขาเรียกว่า High ของ W แบบนี้นะครับ พอทะลุแล้วเนี่ยนะครับค่อยหาจังหวะตอนที่มันย่อเข้านะครับ ค่อยหาจังหวะย่อเข้า คือข้อเสียของการรอแบบนี้แน่นอนครับ ข้อเสียคืออะไรครับ ราคาอาจจะไม่ได้สวยกว่าเพื่อนที่ได้ราคาแบบโอ้โหปลายไส้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยจะได้ความชัวร์มากกว่าทำไมถึงใช้คำว่าชัวร์นะครับ เพราะว่าถ้าหากราคาสามารถทำ new high ได้ครับ ดูตัวอย่าง M5 ตรงนี้นะครับ ราคาเนี่ยมันจะวิ่งเป็นเทรนด์ครับ เห็นไหมครับว่าเวลาราคาย่อลงมานะครับ แล้วเกิดสัญญาณ PA หรือว่า price action ใน time frame เล็กที่เราสังเกตเห็นด้านในอีกทีนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยจะมีทำ PA เพื่อยก low ต่อ คุณอาจจะได้ราคาไม่ดีเท่าเพื่อนครับ แต่คุณได้ความชัวร์ของตลาดว่าถ้ามันทำเทรนด์แบบนี้แล้วนะครับ ราคาจะไหลขึ้นต่อตามเทรนด์อันนี้จะเป็นความชัวร์แต่ถ้าเกิดอยากจะให้ผมแนะนำนะครับ ผมเข้าใจนักเทรดทุกคนนะครับ มีทั้งใจร้อนและมีทั้งแบบว่าอยากได้ราคาดี แล้วก็อยากได้ความชัวร์นะครับทางที่ดีครับ ลองแบ่งพอร์ตครับคำแนะนำของผมเนาะ ลองแบ่งพอร์ตครับ พอร์ตที่คิดว่า เอ้ย กล้าเสี่ยงมองแล้วจุดสวยนะครับ คือเนี่ยอาจจะมีคนเข้าไปแล้ว 8 9 9 10 9 1 นะครับผม แล้วก็มองหา stop loss เอาใต้สัญญาณไปเลยนะครับ พอร์ตนี้เป็นพอร์ตที่อ่ะเปิดพอร์ตแยกออกมา แล้วก็ลองดูนะครับ ลองเทรดแบบเสี่ยงๆดูนะครับ กับอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ เป็นพอร์ตหลักนะครับ พอร์ตหลักอาจจะรอแบบรอ confirm เป็น W ก่อน แล้วค่อยเข้าก็ได้ พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยให้เป็นพอร์ตที่มั่นคงดีกว่า อย่าเอามาเทรดมั่วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นแบบแรกก็ต้องมีพอร์ตแยกด้วยนะครับ ไม่ควรมีพอร์ตเดียวมาเทรด ไม่งั้นเนี่ยมันจะรวน โอเคเนาะนับ wave 2ใน F15 ยังได้ไหมครับจริงๆเนี่ยคือใน time frame เล็กเนี่ยผมเกรงว่าผมอ่ะถ้ามันลงมาเนี่ยแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย time frame ทุก time frame เราวิเคราะห์ถูกหมดเลยนะ เราจะมาพลาดแค่ time frame เล็กแค่ time frame เดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยกังวลมากๆครับ คือตอนเนี้ยคุณก็เข้าใจดีใช่ไหมว่าทองคำอ่ะทวนใหม่นะ week อ่ะเป็นขาลง day อ่ะขึ้นมาเพื่อทำ swing lower high เข้าใจใช่ไหมแล้ว day อ่ะเราวิเคราะห์กันสัปดาห์ที่แล้วว่า day อ่ะเคลียร์แล้ว day อ่ะจบแล้ว แล้วเหลือ H4 ถูกไหมแล้วสัปดาห์ที่แล้วอ่ะวันอะไรนะ วันที่ 4 วันที่ 5 เมษาราคาขึ้นมาเคลียร์ wave 5 ของ H4 ก็คือเคลียร์หมดแล้ว แล้วจากนั้นเนี่ยผมก็มาวิเคราะห์ time frame H1 ต่อ ก็คือ H1 เนี่ยราคาที่มันกำลังลงมาเนี่ยนะครับผมใช้หลักการของ H1 เฉยๆ โดยการที่ผมจะเอาค่าเฉลี่ยพวกแต่ละ time frame เนี่ยมาใช้กับ H1 ดู แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็น time frame เล็กไงครับทุกคน time frame เล็กเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ที่จุดบางจุดที่อาจจะมองข้ามไป ผมเลยต้องใช้คำว่าอย่าประมาทดีกว่า คือทั้งขา sell ทั้งขา buy เลยอย่าประมาทนะครับขอร้องเลยว่าอย่าประมาทในช่วงตลาดที่กำลังจะถ่ายทอดความเชื่อมั่น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าวันนี้คุณประมาทนะครับแล้วคุณไปจัด buy เต็มหนักเต็มเหนียวนะครับรู้หรือไม่ครับว่าถ้าเกิดว่า time frame H1 เนี่ยผมวิเคราะห์พลาดขึ้นมา แล้วถ้าหากว่า H4 เกิดการกลับตัวลงได้ แล้ววันนั้นคุณไม่ยอมตั้ง stop loss นะครับน้ำตาตกในเลยนะครับเสียดายเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันตกถ้าเกิดว่ามันกลับตัวขึ้นมาเนี่ยคุณก็รู้นะครับว่าการกลับตัวของ time frame ใหญ่เนี่ยเวลามันกลับตัวเนี่ยมันกลับตัวหนักนะอันนี้คือการกลับตัวหนักของ time frame ใหญ่ time frame day time frame H4 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้ทุกคนมาพลาดจังหวะนี้นึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ถ้าเสียเล็กเสียน้อยค่าทางด่วนอ่ะคิดว่าเป็นค่าทางด่วนก็ได้ครับเทรดช่วงนี้ก็คือจ่ายค่าทางด่วนไปถ้าเกิดว่าวันไหนคุณพลาดคิดว่าเป็นค่าทางด่วนไปนะครับมันจะได้แบบไม่เสียดายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ประมาทต่อให้วันนี้เนี่ยขา buy จะได้เงินก็ตาม ยังไงเราก็ไม่ประมาทครับรับทราบเนาะถือว่าเราจำกัดความเสี่ยงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขอใช้หลักการที่ผมวิเคราะห์มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็คือว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมวิเคราะห์ว่า time frame H1 เนี่ยมันจะลงมาทำเป็นลักษณะ double top เนาะเพราะว่าคลิปเมื่อวานผมก็ได้ลงไปแล้วว่า ผมคาดการณ์ว่าขอให้เป็น double top พอเป็น double top เนี่ยฉันจะเข้า buy ตรงนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้ของแล้วนะครับใครได้ของแล้วบ้างครับยกมือหน่อยนะครับผมแล้วก็ใครที่แบบยังไม่กล้าเข้านะครับก็ไปรออย่างที่ผมบอกนะครับเอาชัวร์ๆนะครับแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะฮะอยากจะใช้คำแนะนำของผมก็ได้นะครับคือแบ่งพอร์ตนะครับแล้วก็เทรดในแผนนี้นะครับแล้วก็เหลืออีกพอร์ตหนึ่งเอาไว้เทรดอีกแผนหนึ่งนะครับผมมันจะได้ทั้งแบบ2พอร์ตเลยนะครับถ้าเกิดว่ามัน confirm ทั้ง2แบบนะครับก็ได้เงิน 2 ต่อเลยนะครับมันควบคุมความเสี่ยงได้ง่ายด้วยนึกออกปะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาสรุปเลยนะครับก็คือว่าทองคำที่ผมมองนะครับก็คือผมมองว่าทองคำเนี่ยจะเกิดรูปแบบ pattern กับตัวขึ้นในกรอบราคาที่ผมตีไอ้เทรนลงแบบนี้มานะครับก็คือจะวิ่งประมาณนี้แล้วกันนะจะวิ่งประมาณนี้ทำไมถึงคิดว่าขึ้นไปแล้วทุบลงมาต่อใช่ปะคำตอบก็คือไอ้เวลาประมาณเนี่ยชั่วโมงก่อนหน้านี้มันสร้าง supply มันสร้าง supply ครับผมเลยมองว่าราคาขึ้นไปเนี่ยปิดกำไรจังหวะแรกก่อนเพราะว่าอาจจะมีแรง sell ทุบต่อได้แต่ถ้าเกิดว่าทุบต่อได้เนี่ยคือเราจะมองว่าเป็น triple bottom ก็ได้หรือเราจะมองเป็น pattern sideway แล้วก็หลุดกรอบลงมาแบบนี้ก็ได้เรามองได้หลายแบบเลยเนื่องจากถ้าเกิดมันเกิดรูปแบบ pattern การสร้างรูปแบบ pattern คือการสร้างความน่าเชื่อถือให้ตลาดครับถ้าเกิดว่าตลาดสามารถเบรกขึ้นได้ความน่าเชื่อถือของทองคำจะมีครับแต่ถ้าเกิดว่าทองคำสามารถเบรกลงความน่าเชื่อถือของทองจะหมดคนจะเทขายนี่คือที่มาของความเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะรู้ว่าความเชื่อหรือไม่เชื่อของทองคำของนักลงทุนนะครับเราสามารถมองกราฟในกรอบนี้ได้เพราะฉะนั้นครับทุกคนเนี่ยตีกรอบเลยนะครับก็คือกรอบบนราคา 1998 2002 นะครับกรอบล่างคือ 1988 ถึง 1992 แล้วกันประมาณนี้นะครับผมกรอบบนกับกรอบล่างราคาด้านล่างนะครับก็คืออยู่ที่ 1988 ถึง 1992 นะครับส่วนกรอบด้านบนคือ 1998 ถึง 2002 ผมคาดการณ์ว่าล่วงหน้านะครับก็คืออาจจะเกิด sideway ก่อนอาจจะนะแต่ถ้าเกิดว่าทะลุไปก็ยิ่งดีเลยถ้าทะลุแล้วเล่นง่ายเลยครับทะลุได้เล่นง่ายเลยครับแล้วทุกคนนะครับลองตีเทรนแบบนี้ดูนะครับผมลองตีเทรนแบบนี้ดูนะครับถ้าหากทะลุเลยก็ไม่ต้องเหนื่อยเป็น triple top แล้วครับtriple bottom แล้วก็คงเป็น bottom จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแต่คือไม่อยากประมาทเนาะเพราะว่าผมเห็นจุด supply ตรงนี้ก็อาจจะเกิดแรง sell อีกรอบหนึ่งก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ประมาทนี่คือการเดินทางอ่ะใครอยากให้สรุปการเดินทางของทองคำอีกบ้างไหมนะครับผมจะโยงข้อสรุปให้แล้วทุกคนนะครับแคปหน้าจอโอเคไหมแคปหน้าจอเพราะว่าตอนนี้ time frame H1 ผมเห็นแล้วว่า H1 วี่แววที่จะเกิดขึ้นได้มีโอกาสเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้นะขยายสรุปนะครับพิมพ์ว่าขอสรุปมันได้เลยนะครับถ้าเกิด SL นะครับแนะนำว่าเอาใต้สัญญาณนะครับผมแนะนำเอาใต้สัญญาณ แล้วก็เผื่อค่า spread ของโบรกเกอร์ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่อยากรีบอ่ะก็รออย่างที่ผมบอกนะทำ W ก่อนแล้วค่อย break high แล้วค่อย buy ขึ้นไป เพราะว่าถ้าเกิดเข้าแบบนี้มันมีความเสี่ยงเหมือนกันแหละนะครับผมมันมีให้2แบบที่ผมแนะนำไป มาสรุปกันต่อนะครับ รูปแบบการวิ่งของทองคำนะครับ ผมจะขอใช้คำว่ามีโอกาสเกิดรูปแบบ sideway ประมาณไหนนะครับ เอาราคานี้เลยนะครับ แล้วก็เขียนกระชับตรงนี้ให้ว่าถ้าหลุดกรอบล่างจะลงต่อ ถ้าหลุดกรอบบนจะขึ้นต่อ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าขึ้นถึงไหนลงถึงไหนนะครับ เพราะว่าแผนนี้ผมมองหมดแล้วทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะครับ มาดูตัวอย่างของขึ้นก่อนเลยกันนะฮะ ขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าขึ้นนะกลับเป็นเทรนขึ้นเหมือนเดิม จะใช้ลูกศรสีเปลี่ยนสีก่อนนะ สีเขียวแล้วกัน เอาสีเขียวสีเขียว ถ้าเบรกขึ้นได้นะครับ ผมขอใช้ ขอวาดรูปแป๊บนึงนะ สมมติว่าแบบนี้นะ เอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะ เบรกขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ทะลุ high ขึ้นมาได้นะครับ ทะลุ high ขึ้นมานะครับ แนวทางที่จะวิ่งนะครับ ผมมองว่าจะวิ่งเป็นแนวทางแบบนี้ ติดประมาณ 2018 ถึง 2020 ก่อนนะครับ อาจจะติดนะฮะ ติดแล้วก็ยึกยักแล้วก็กลับไปที่ high เดิมนะครับ 30 นี่คือการหลุดกรอบขึ้นนะครับผมต่อไปนะครับ ต่อไปหลุดกรอบลงเบรกลงแบบนี้ครับ จากนั้นสัญญาณเขียว retest แท่งเขียวขึ้นมา retest แล้วก็รอแท่งแดงมาต่อนะครับ confirm ต่อ breakout breakout ลงต่อจะวิ่งประมาณนี้ วิ่งมาหา low นี้ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีราคาตรงนี้ติดติดขัดขัดๆนิดนึงนะ ประมาณ 80 โอเค อ่ะจะเป็นแบบนี้นะครับ มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในจุดที่อาจจะเกิด sideway ได้ อันนี้คือแผนอนาคตแล้วกัน ถ้าเป็นหัวข้อที่ผมคิดไว้นะครับ ก็คือสิ่งที่ผมมองนะครับ ผมเนี่ยมองว่าราคาจะเบรกขึ้น แล้วไปกลับตัวด้านบนแทน ผมรอเล่น sell ตรงนี้ ถ้าเป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะมองว่าขา buy อาจจะชนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีโอกาสชนะ แต่ถ้าเกิดขา buy จะกลับมาชนะได้ คือต้องทะลุ high นี้ ทะลุ high นี้ครับ มองผมจะเล่นอาจจะเล่น follow buy ต่อ ถ้าใครอยากเอาชัวร์ๆแบ่งพอร์ต แบ่งพอร์ตแล้วไปรอจังหวะแผนเขียว หรือไม่ก็แผนแดง คุณสามารถแก้คันมือได้โดยการที่แบ่งพอร์ตไปนะครับ แล้วก็เทรดในกรอบ เทรดในกรอบนี้นะครับ เป็นกรอบ sideway ติดล่าง buy ขึ้นไป stop loss อยู่ใต้ไส้สัญญาณเลย ก็ถ้าเกิดเล่นในกรอบนะครับ ขาดทุนประมาณ 300 กว่าๆถ้ากลับขึ้นไปบนกรอบก็กำไร 1,000 จุดก็โอเคนะ ก็มีตังค์กินขนมอยู่ ได้ตังค์กินหมูกระทะอยู่นะฮะ1,000จุดเสีย 300 ได้พันเออก็โอเค ลองไปคำนวณกันเองดูแล้วกัน ถ้าเล่นในกรอบนะครับ ก็ให้ระมัดระวังในส่วนของการที่ ถ้าเล่น buy ใช่ไหมครับ แล้วก็เฮ้ยอยากจะถือยาวต่อแบบนี้นะครับคำแนะนำของผมนะครับ คิดแบบนั้นได้ไหมคิดได้ แต่ต้องปิดกำไรด้วย เพราะอะไรครับ เพราะรูปแบบ pattern เราบังคับได้ไหมว่าฉัน buy นะ แกต้องเป็น double bottom เท่านั้น เพราะว่าฉัน buy อยู่เราบังคับมันแบบนี้ได้ไหมครับบังคับมันไม่ได้ ถูกป่ะเราก็ต้องเผื่อใจนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเรา buy ขึ้นไปได้แล้วสำเร็จปิดกำไรแบ่งไปก่อน แล้วเหลือไม้สักหนึ่งไม้เผื่ออะไรเผื่อฟลุก <laughs> เผื่อฟลุกนะครับแต่ที่เราเผื่อหนึ่งไม้แล้วก็กันทุนไว้เพื่ออะไรครับเพื่อตลาดไม่เข้าข้างเรานะครับ ราคาลงมา แล้วเราจะทำยังไงกับมันครับ เราจะวางแผนใช้แผน hedging ใครใครเข้ามาทันบ้างแผน hedging hedging นี่คือ hedge buy ล่าง sell บนนะครับ ไม่ใช่ว่า sell ล่าง buy บนนะครับ แบบ hedge ยื้อพอร์ตเอาชีวิตรอด เราจะถือ buy อยู่ด้านล่างนะครับ ถือ sell อยู่ด้านบน ที่เหลือรู้ไหมทำไงต่อ ผมจะวางแผนแบบนี้ให้แล้วกันนะครับ ตามไม่ทันนะ เริ่มยังมาเริ่มเลย ขอใช้เป็น step แล้วกันนะครับตำแหน่งเลขนะครับ ผมเป็นตำแหน่ง step เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วลองฟังตามนะ ลองใช้เหตุผลดูนะว่าฟังแล้วคุณโอเคกับมันไหมมาเริ่มกันเลยนะครับสมมุติว่าทุกคนเนี่ยเข้าตำแหน่งที่1นะครับ คุณเนี่ยมีไม้นะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ไม้นะ แผนที่1นะฮะ ก็คือ step 1ขอใช้คำว่า step แล้วกัน step 1ขึ้นไปบวกแถวประมาณ1,000จุด step 1เนี่ยแบ่งปิดแสดงว่า step 1คุณจะเหลือไม้อยู่ ต่อไปคุณเข้า step 2ทำไมถึงเข้า step 2 step 2มีโอกาสที่จะเกิดเป็นพวกtriple bottom ได้ อาจจะวนกลับมาหาที่เดิมก็ได้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันมี supply ด้วย แล้วก็มีแนวต้านด้วย เราก็เผื่อไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่า SL เราจะเสียดายไหมครับ เราไม่เสียดายครับ เพราะว่าเราแบ่งปิดไปจ่ายค่า SL step 2เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากมันสามารถทะลุขึ้นไปได้ครับ คุณมีค่าแบ่งปิดไปจ่าย SL step 2 จากนั้นพอมัน break new high ขึ้นมาได้ครับ แน่นอนครับว่าสิ่งที่ต่อไปที่คุณจะ follow คืออะไรครับ คุณ follow buy ขึ้นต่อเลย เท่ากับว่า step 2โอเค step 2แพ้ แต่คุณสามารถมี step 1เพื่อยืนยันรูปแบบเทรนได้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ลองใช้แผนนี้ดู อันนี้คือในมุมมองที่มัน break out ขึ้นนะครับผม มุมมองที่ step 2แพ้ โอเคไหมแต่คุณยังมี step 1อยู่ ต่อไปครับอีกมุมมองหนึ่งต่อไปนะครับ ต่อไปในกรณีที่ step 1ก็เราแบ่งปิดนะ step 2เราเข้า sell ปึ้งนะครับ จากนั้นครับแผนไอ้ hedging ของเราอะเกิดสมบูรณ์แบบขึ้นมาขา sell เนี่ยผมมองนะฮะราคาเนี่ยจะกลับลงไปที่เดิมเลยนะ 1,000 จุด ผมมองว่าถ้าเกิด step 2สำเร็จฟังไม่ผิดนะ ถ้า step 2สำเร็จผมมองว่ากลับลงไปที่เดิม ก็คือราคา 1988 1992 ก็ไม่จำเป็นต้องเอาพันจุดก็ได้ 900 จุด 800 จุดอะไรอย่างนี้นะครับ SL ใต้สัญญาณประมาณเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดว่าใต้สัญญาณตรงนี้มันแท่งเท่าไหร่อ่ะ 1986.7 คุณก็เผื่อค่า spread เป็น 1986 อ่ะคุยกันต่อนะฮะ ถ้า step 2เนี่ยผมมองว่าจะกลับลงมาที่เดิม เท่ากับว่า step 2คุณจะได้ไม้ด้านบน ถูกไหมแล้วไม้ด้านล่างคุณจะกันเขาเรียกว่าโดนกันทุน จากนั้นครับสิ่งที่ผมจะให้คุณทำก็คือ คุณจะไปเหลือไม้ step 2อยู่ แล้วคุณก็แบ่งไม้ปิดครึ่งหนึ่งโชะเพื่อเอาครึ่งนั้นไปทำอะไรครับ ทุกคนไหนลองตอบสิเอาไม้ครึ่งหนึ่งของ step 2เอาไปทำอะไร เอาไปจ่ายค่า SL step 3ต่อวน loop เหมือนเดิมครับถูกต้องวน loop เหมือนเดิมไอ้แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะในไลฟ์สดเคยพูดแล้วไม่รู้ว่าไลฟ์ไหนนะครับจำไม่ได้ว่าช่วงไหนผมพูดแล้วนะ ใครจำได้บ้าง ผมพาเล่น hedging แบบเนี้ยนะครับ แล้วมันตรงเป๊ะเลยแล้วก็ ฉับหมดเลยนะครับ รอดหมดเลยนะ คือเราจะแบ่งปิดของ step 2เนี่ยมาจ่าย SL ของ step 3ถ้าเกิดว่า SL ของ step 3เนี่ยนะครับผมเรา buy ที่ step 3ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ว่าแตะสัญญา เอ้ยไม่ใช่ว่าแตะโซแล้วเข้านะ ก็ต้องมีสัญญาณด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเสียไม้ฟรีนะครับ อย่างน้อยมีสัญญาณให้เราเข้าก็ยังดีครับผม มีสัญญาณให้เราเข้า step ที่ 3 ต่อนะครับ ถ้าเกิดว่า step 3แพ้นะครับ แน่นอนว่าไม้ที่เราแบ่งปิด ไม้ที่เราแบ่งปิดนะครับผมก็จะมีตังค์มาจ่ายค่า SL นี้ แล้วเวลามันทะลุbreakout ไป ผมก็จะมองว่าโอเค จะลงตามแผนการเลยนะครับ ก็คือ H4 จะลงมาหา low นี้เลยนะครับ คุณก็จะได้ step 2ถือยาวเลยนะครับ แล้วก็ค่อย follow เล่น sell ต่อลงมาเรื่อยๆ ต่อไปถ้าเกิดว่า 3 เนี่ยดันเกิดสัญญาณ buy ขึ้นมาต่อ เกิดสัญญาณ buy ขึ้นมาต่อ แล้ววี่แววโอ้โหแนวโน้มมันดูทรงว่าจะกลับตัวขึ้นมากๆเลย จะเทรด4ต่อดีไหมวะ เออ น่าสนใจไหมจะเทรด4ต่อดีไหมก็ได้นะ เพราะว่าอะไรครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้จริง ๆ ตามที่ผมพูดในฉบับ 1 2 3 ออกมาสมบูรณ์แบบจริงๆนะ มันถามว่าเก็บกำไรได้กี่ต่อแล้ววะ1ก็เก็บได้ 2 เก็บได้ 3 เก็บได้ คุณมีเงินมาจ่าย step ที่ 4 ได้ไหมก็มีได้นะครับผม แถมคือทำวน loop เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเกิด 4 นะครับ sell step 4แพ้ สุดท้าย breakout เป็นราคา triple bottom คุณตลาดจะเลือกฝั่งคุณสามารถ follow buy ต่อได้ เข้าวน loop เดิมเลยครับ โอเคปะมันจะเป็นการเล่นดักทางไปเลยครับ sell บน buy ล่าง hedging แบบนี้ hedging แบบนี้นะ ไม่ใช่ว่า sell ล่าง buy บน ใครไป hedging แบบนั้นบ้าง ไม่ใช่นะครับผม มันเอาไปยื้อพอร์ต แต่ว่าเราจะ hedging เพื่อเอาค่า margin เพื่อไปเล่น เขาเรียกว่าขยายไม้ได้มากกว่าเดิมนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเทรดมั่ว margin หลักประกันของคุณจะเหลือน้อยแล้วเทรดไม่ได้